โดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโหนด ในฐานะท้องถิ่นได้เล็งเห็นในการบริหารจัดการขยะในชุมชน ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ถือเป็นแนวทางที่จะบริหารจัดการขยะในชุมชนระดับท้องถิ่น และยังสามารถสร้างรายได้สู่ชุมชน ซึ่งนำไปสู่การจัดตั้งธนาคารขยะ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะคะ MOI Waste Bank Week นะคะ มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 ธนาคารขยะ ณ พื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ มีระบบบริหารจัดการกำจัดขยะมูลฝอยอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็เป็นไปตามแนวทางของประกาศกระทรวงมหาดไทยนะคะ ซึ่งให้นำระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ในการจัดการสิ่งปฏิกูลนะคะ ก็คือ Reuse Reduce แล้วก็ Recycle นะคะ แล้วก็รณรงค์สร้างความรับรู้ความเข้าใจ แล้วก็ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะ